ป้าป้าหิวข้าวยัง ป้าหิวข้าวยัง
ก็เริ่มทานได้นะ
เริ่มทานได้แล้วป้า
จ้ะจ้ะ
ป้าแม่ครัวเขากลับบ้านไปแล้ว นี่เราไม่มีแม่ครัวทำให้เรากินเลยคราวนี้เราต้องทอดไข่เจียวกินเองป้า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 มามาป้ามา มาลุกมา ทอดมาเราทอดไข่เจียวกินกันดีกว่าเราสองคนวันนี้ มาเร็วป้าเร็วมา
ชีวิตจริงไม่ใช่แบบนี้
จ้าจ้าจ้าชีวิตจริงอย่างนี้แหละป้ามันเนี่ยเรื่องเรื่องจริงแล้วป้าไม่ใช่ความฝันแล้วนะป้านะ
ตำรวจกับพี่โนด
อ่ามาในครัวก็เจอแฝดอีกคนแล้วอีกอีกคนตักยาหน้าแฝดแฝด
เอาไหนทำไงอะไรล่ะ
เดี๋ยวนะเนี่ยแฝดแฝดแฝดแม่เขาใส่เสื้อใส่เสื้อสีเดียวกันเลยวันนี้ นะอย่างกันนัดกันเลยแฝดแต่คนละฝานะคะ มาป้ามาป้ามานี่นิ้ว
ทำอะไรอ่ะ
นี่นี่นี่ไข่เจียวนี่เราต้องทอดกินเองแล้วไม่มีใครทำให้เรากินเนี่ย ป้า มาเราทำกินเองดีกว่าป้า
โอ้ทำไม่ได้หรอกเจ๊
ได้
อย่าพูดอย่างนี้นะชีวิตจริงอ่ะตำรวจจะมากับพี่โนด
มันต้องได้ ป้าถ้าป้าไม่ทำไม่ได้กินข้าวนะวันนี้เราอะ
กูจะกินนะมีนะนะวางอยู่นั่นน่ะ
ไม่ได้นะกับข้าวเขากับข้าวเผ็ดป้ากินไม่ได้
ชีวิตจริงบ้านฉันเป็นยังไงพระสงฆ์พูดละ
อืมเชื่อดิ มา
คนที่ไม่ใช่ตีกระทืบ
ป้าทอดไข่แล้วตอกไข่เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวเอากระทะวางแล้วเดี๋ยวย่าเอากระทะวางแล้วอ่ะป้าทอดทอดไข่เร็ว เราทำกินกันเร็ว เดี๋ยวดิ เอาตอกไข่ ตอกไข่เร็วเร็วเดี๋ยวทำไข่เจียวกันกินกันดีกว่าเราเดี๋ยวจะเอากระทะใส่น้ำมัน มา
พระสงฆ์เอามือตบแล้วไอ้เหี้ย
เจียวไข่ดีกว่าป้าป้า เราไม่มีใครทำให้กินแล้วทำทำกินเองอ่ะป้ามันก็ตายแล้วนี่เป็นข้าวไม่มีกินนะ เร็วเร็วเลยป้าเร็ว เอานี่
มองไม่เห็นเลยนะเนี่ย
เนี่ยจะไม่เห็นตรงไหนล่ะนี่ อ่ะมา นี่
หืม
ตอกไข่ดิ
โอ้
ตอก
ใส่ไข่หมดเลยเหรอ
เออนี่ไข่เจียวไง เรากินไข่เจียวกันดีกว่าป้า
จุดจุดเจอหนาตอนในมโนด
เออกินไข่เจียวกันอืมเนี่ย
พระสงฆ์พูดอย่างนี้เลย
เออเนี่ยตอกไงตอกไง
คนที่ไม่ใช่เลยนะ
อันนี้วางวางก่อนวางก่อนเออโต๊ะเร็วเดี๋ยวอย่าไปเอา นี่ก่อน
โอเค
แม่อันนี้ผงชูรสใช่ป่ะแม่ เปิดใส่นี่เปิดใส่นี่เปิดใส่นี่
โอ้กระแทกอย่างเงี้ย
เออเอองั้นได้
โอเค
นี่ป้าเออ เดี๋ยวใส่น้ำปลาแป๊บนึงไปเอาน้ำปลาก่อนนะ
อืม
ป้ารอแป๊บนะ
ชีวิตจริงไม่ได้อย่างนี้เลย
เจียวแม่รอด้วย
ไม่ได้แตกเลยเนาะ
แม่รอด้วยแม่รอด้วย รอทีละใบ ใส่น้ำปลาไว้ก่อน
ชีวิตจริงก็เกิดขึ้น
อืม
ศักนินรัตดาววัฒนาดาวในมโนด พระสงฆ์พูดอย่างนี้เลย
เพราะเลยค่ะใช่ใช่ใช่
คนที่ไม่ใช่ตีกระทืบ
ใช่ใช่ป้า
ไม่ทำอย่างนี้อีกแล้วนะสั่นเลย
นี่ดิเราไม่กินข้าวใครทำให้เราเราไม่แม่ครูกลับบ้านกันหมดแล้ว
ชีวิตจริงไงเจ๊จุกเจ้าหนาดานในมโนดรัตนาวัฒนาใส่ลุง
อืม อืมนะนะนะ
คนนี้ไม่ใช่เลยเนี่ยคนที่กำลังพูดเนี่ย
ไม่ทำไม่ได้กินข้าวนะบอกให้นะ
สัตว์ พระสงฆ์เอาพูด ตีนกระทืบเลย สับเลยนะ
ฮะ
สับนะ
เออสับเลยสับเลยโอ้พี่ตาบอกสับด้วย
อีคนนี้ไม่ใช่เลยพระสงฆ์เอาตีนกระทืบเลย
สับใครบอก เออสับเขาบอกสับเลยนะเขาบอก
เดี๋ยวพี่โนดเอาตำรวจมา
โอ้ป้าเก่งจังเลย
ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวสับ
โอ้ยสับไปเร็วดิไม่ไหวนะเร็ว
นี่จะเอานี่ทิ้ง
มาเดี๋ยวยายทิ้งเองเอาป้าสับก่อนให้ละเอียดก่อน
ไม่ต้องชี้อย่างนี้นะ
เจียวไข่เจียวไข่
พี่โนด
ยังไม่ได้กินนะ
มากับตำรวจจะแอบยิง
ยังไม่กินข้าวนะ
พระสงฆ์บอกไม่ใช่ไม่ใช่ชีวิตจริง
บอกก็แม่ครัวกลับบ้านแล้วนี่เราต้องเราต้องทำกินเอง นี่
อะไรเจ๊
เจียวไข่ใส่จานไงเดี๋ยวเราก็จานเดี๋ยวกันเดี๋ยวที่ตั้งมานี่แล้ว
โอเคอะ
เดี๋ยวเรื่อยๆ
ตรงนี้ไม่ได้เดินสาย
สต็อปก่อนตอนนี้ มาเก็บไว้เรื่อยเดี๋ยวจะ รอกระทะร้อนแป๊บนึง
ไม่ใช่ชีวิตจริงเลยนะพระสงฆ์พูด เอาตีนกระทืบเลย โอ้ย
แม่ตาหลิวก็ใหญ่โพดว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะนุ่มๆค่ะ ทำอะไรกินกันดีป้าไข่เจียวเนอะป้าเนอะ เนอะ ไข่เจียว
โอ้ย
เออมันลืมของหมดเลยตอนเมื่อคืน
เสือมันไปหอยไว้ ต้นของย่อมต้นนึงจะเอามา
มาป้า ป้าไป
อ๋อ
ยกยกถ้วยมา ไปทอดในกระทะดีกว่าไป
เอาไปทอดที่ไป
มาดิยกมายกมาดิ
ไป
ยกมานี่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 ไปนี่
ตาไม่เคยเห็นเลย
อืมนี่ มานี่ นี่
ชีวิตจริง
นี่
เดี๋ยว
ถือก่อนถือก่อนเดี๋ยวย่าบอก
โอเค
แป๊บ นี่หันหน้ามานี่ หันหน้ามาตรงเตา
อืม
อืม นี่ ป้าถือตะหลิว
อืมอืม เดี๋ยวชีวิตจริงก็จะเกิดขึ้น
เราต้องกินข้าวค่ะป้า
จะมา
แม่ครัวไม่อยู่แล้วเราต้องทอดอันเองนะ เอฟ ซี จ๋า
มีอะไรหวานๆอีกอะเจ๊
มีมีเตรียมมาให้แล้ว
โอเค
เดี๋ยวรอ รอร้อนแป๊บ ป้าเขากลับไข่ให้ย่านะ
อืม
เรากินข้าวกันสองคนวันนี้
จ้ะ
แม่ครัวเขากลับบ้านกันหมดแล้วใช่ไหมไม่มีแม่ครัวแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวชีวิตจริงจะเกิดขึ้น
ไม่มีแม่ครัวทำกินเองวันนี้ ป้ารัตนาจะโชว์ฝีมือทอดไข่กันดีกว่า
ตอนนี้พระสงฆ์เอามือสับ
สับอะไรล่ะ
เขาพูดความจริงแล้วถึงคุยกับพี่โนดแล้วตำรวจเยอะเลย
นี่ป้าอ่า
โอเค
ที่แล้วเดี๋ยวนะป้านะรอเหลืองแป๊บนึง เราต้องทอดไข่กินเองอะป้าเอ้ยมีใครทอดเรากินแล้วเดี๋ยวเราทอดกินเอง
มีมีอย่างเดียวเหรอเจ๊
เอออย่างเดียวเลยแหละพอแล้วไข่เจียวเดี๋ยวมีขนมหวานด้วยไง
โอเค
โอเคป่ะ
ไม่ใช่ชีวิตจริงนะศักดินรัตดาวัฒนาดาในยมาโนรัตนาวัฒนาไหน
ชีวิตจริงนะป้าตอนนี้ชีวิตจริงนะเราทอดทอดเรื่องจริงนะป้าไม่ใช่ของเล่นนะเนี่ย
คนที่ไม่ใช่พระสงฆ์
เออป้าต้องตื่นตั้งแต่ความฝันแล้วป้า
จะพูดเลย
ป้าตื่นจากความฝันได้แล้วป้า
โอเค จะกลับได้ยังเนี่ย
กลับได้ยัง
ฮะ
หายัง ดูดิ
โอ้ยังไงนะ
ยังนะโอเคดูก่อน ไข่ก่อน ไข่ก่อนดิโอไหม
เดี๋ยวชีวิตจริงก็จะเกิด
โอไหมไข่
โอเค
อืมโอไหม ไข่
อืม
โอไหม
โอ้ย
อืม
เข้าตาแสบ
ก่อนเฮ้ยมาอยู่ฝั่งนู้นคนละฝั่งกันเห็นไหมเนี่ย
โอเค
อืมโอเคโอเค อืม ป้ากลับได้ยัง
โอเค
ลองกลับดูดิลองกลับดิ
อืมเดี๋ยวนะ
กลับไข่ดิ
สั่นเลยไม่ไหวเลยนะเนี่ย
อืมอืมอืมกลับไข่ก่อนดิโอ้โห ไอ้บีมยังไม่มาที่บีมมาจะให้มันนี้เออกลับที่ป้า
คนบ้านใต้เราพูดกันเลย โอเคโอเค
ว้าวเยี่ยมเยี่ยมว้าวว้ายไข่สวยว้ายไข่สวยเอ๊ะมาดูไข่แล้วไข่ไข่เจียวไข่เจียว
ไม่เคยพูดเลย นี่ฟังเลยฟังเยอะ โอเค
อ่าเยี่ยมป่ะ โอ้ป้าสุดยอดเลยอะ ป้าเก่งมากเลยอะโอ้โหจริงๆป้า
ไม่ต้องพูดคำนี้หรอกนะพระสงฆ์เอามือเอามือจับเลยเดี๋ยวพี่โนดพี่ดนัยพี่ศักนินมา
ป้าโคตรเก่งเลยอะ จริงๆป้า โอ้ป้าเก่งมากเลยอะ
ชีวิตอย่างนี้ไม่ใช่เลยพระสงฆ์พูด
โหดูไอซีดูนี่ดูไข่นี่ สุดยอดเลยอ่ะ
โอ้
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะ
อย่างอื่นไม่มีอะไรทานหรอเจ๊
มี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 
โอเค
มีป้ามี
เดี๋ยวชีวิตจริงก็จะเกิดพระสงฆ์พูด
นี่สุดยอดเลยอ่ะ
เจจุกที่หนาดนัยมโนด้
โอ เยี่ยมเลยอ่ะเห็นไหมว้าฝีมือคุณป้ารัตนาเรานี่เอง
พี่โนดจะเอาเพื่อนมาแอบยิงคน
ยอดเลยป้าโอ้โหป้าเก่งมากเลยอ่ะดูดิ
นี่จะสุกจะสุกแล้วมั้ง
ป้าอีกหน้าหนึ่งสุกยังลองดูดิลองดูดิสุกยัง ดูดิดูอีกหน้าหนึ่งสุกยังเดี๋ยวเรากินข้าวกันไงป้า
โอเค
โอ้ยัง
เดี๋ยวดูข้างนี้ก่อนดิ
ดูดิดูดิดูอีกข้างเลยเออตะแคงดูดิโอ้โหเก่งป้า
สั่นเลยเนี่ยไม่มีแรงเลย
โอ้โหไม่ป้าเก่งเนี่ย
ไม่ต้องพูดคำนี้ พระสงฆ์พูดเลยนะเอาตีนเอาตีนกระทืบเลยเดี๋ยวมาโนดแต่ลุงจิ๊กอะไรก็จะเกิดขึ้นเหมือนเดิม
อุ้ยป้าเก่งจริงอ่ะ จริงๆนะป้า อืมป้าเก่งมากเลยย่าทอดไม่ได้อ่ะย่าทอดไข่เจียวไม่เป็นอ่ะ โอ้ป้าเก่งอ่ะ
คนนี้นะพระสงฆ์ตีนกระทืบเลย
อุ้ยป้าเก่งมากเลยอ่ะ
ปิดได้แล้วล่ะเจ๊
ไหน
ปิดได้แล้วล่ะ
ไปได้เหรอไปได้แล้วนะ
เมื่อกี้เปิดมามันเหลืองมัน
ไหนเหลืองยังอ่ะอ่ะโอโออ่ะ ตักไปป่ะ
อ่ะอ่ะเจ๊
ไม่ตักนะอ่ะ เดี๋ยวกินข้าวกันป้าโอ้โหสุดยอดเลยป้า
โอเค
สวยเลยนะ
โอ้เยี่ยมป้า
นั่นแหละ
งั้นป้าป้าถือป้าถือป้าถือ
โอเค
โอ้โหเยี่ยมมาก
ปิดแอร์ก่อนเลยเว้ย โอ้ยร้อนมือ
ดูดิดูดิโอ้โห
โอ้ยร้อนมือ
มันร้อนตรงไหน
ชีวิตจริงพระสงฆ์พูดเลยศักนินรัตดาวัฒนาดานายมาโนรัตนาวัฒนาสายลุง
โอ้ มาโนด พัฒนาสายลุงเดี๋ยวเดี๋ยว
คนอื่นไม่ใช่ตีนกระทืบเลย
เอาป้า มาถือมา จับสองมือ
โอเค
มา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 ไป ไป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 ที่กินก่อนแป๊บนึง
โอเคมองไม่ค่อยเห็นเลย
เออไปมองเห็นดิ ไปไปนี่นี่นี่ไปนี่มานี่ตรงตรงตรงนู้นนู้นไปตรงแม่แม่ทัน
ไหนวางไหน
ไปตรงแม่ทันเลย
เดี๋ยวจะสูง
โอ้โหเยี่ยมจริงๆนี่นี่แหละ
นี่ตรงนี้นะ
วางวางนี่เลยวางนี่เลย
เชิญค่ะเชิญค่ะอู้ทำไมสวยโอ้ย
โอ้โหเยี่ยมจังเลยอ่ะเยี่ยม
ไม่ไหวแล้วสั่นเลย